เวลามีขีดจำกัดครับ แล้วจะตัดสินใจฝึกยังไงดีครับ ก็ฝึกกันมันใช้เวลาครับทั้งหมด 6 ท่านะครับ ท่าละ 5 เซต 6 5 30 30 เซต ใช้เวลาอย่างน้อยมีชั่วโมงต้นๆนะครับ เอาทำยังไงดีครับ ก็เลยตัดสินใจครับ ก็บางทีทักหาผมผมอาจจะหลับอยู่ไม่ได้อ่านข้อความก็แล้วก็ตัดสินใจเองนะครับ ก็ท่าที่หนึ่งครับก็คือให้พี่เขาก็เปิดด้วยท่า chin up ครับ พักระหว่างเซตก็ประมาณ 1 นาทีครึ่ง 2 นาทีไม่เกินเนี่ยครับ ก็ฝึกกันทั้งหมด 5 เซตนะครับ มันก็ต้องตัดสินใจเองนะครับ เมื่อเรามีธุระด่วนครับ ส่วนท่าที่ 2 ครับเนี่ยครับยังอยู่ท่าแรกอยู่ครับ ก็คือฝึก chin up อยู่ครับ ฝึกกัน 4 ท่านะครับ ฝึกกัน 4 เซตนะครับเอ้ยใช่พี่เขาฝึก 4 เซตนะครับ เราเจอฝึกแบ่งฝึกกันก็คือไอ้บาร์ต่ำเราจะมาฝึกพรุ่งนี้นะครับ พี่เขาก็ตัดสินใจโอเคนะครับ ผมว่าโอเคนะการตัดสินใจของพี่นะก็คือฝึก chin up pull up การดึงข้อครับ แล้วก็ไม่ทันแล้วก็มาฝึกก็คืออีกวันหนึ่งก็คือ Australian pull up chin up การดึงบาร์ต่ำอีกวันหนึ่งครับเนี่ยครับการตัดสินใจที่ก็คือตัดสินใจเองครับท่าที่สองก็คือไอ้ band chin up ครับ ดึงด้วย band นะครับยางยืดนะครับ เนี่ยครับมันคือการเลียนแบบสถานการณ์ถ้าฝึกนั้นจริงๆครับยางยืดเนาะมันช่วยให้คุณดึงข้อได้ มีหลายคนนะครับ ฝึกดึงข้อได้ก็คือใช้ยางยืดช่วยครับ กล้ามเนื้อมันก็จำลักษณะแบบจำไอ้ก็คือ movement ได้ครับ มันก็ดึงได้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็อีกวันนึงครับ เราก็มาฝึกบาร์ต่ำครับ ถ้า Australian pull up กับ Australian chin up ครับ ก็คือมันมีการฝึกก็คือตอนพี่จะฝึกเนี่ยครับนี่อีกวันนึงนะครับคนละวันกันนะพี่ก็ได้ทดลองท่าไอ้มี pull up chin up ไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่อยากเอามาลงครับ เพราะเดี๋ยวมันจะคือมันต่อเนื่องจากเมื่อวานครับ มันจะดูแบบว่า เอ้ยก็เดิมๆนะครับเนี่ยครับ Australian ก็คือ pull up ก็ฝึกกันทั้งหมด วันนี้นะวันสองมีเวลาก็ฝึกกันทั้งหมด 5 เซตนะครับ พักระหว่างเซตก็1นาทีครึ่งถึง2นาทีครับ Australian pull up ครับ การตัดสินใจเองก็โอเคนะของพี่สำหรับคนที่ไม่มีโค้ชท่าสุดท้ายครับก็คือ Australian chin up ครับ ก็คือดึงบาร์ต่ำแบบหงายมือครับเนี่ยครับ ก็คือเนี่ยครับนี่ 2 วันนะครับ โปรแกรมอ่ะก็คือจะให้จบวันเดียวเวลามันมีขีดจำกัดครับ มันก็ต้องฝึก 2 วันครับ ทีนี้ฝึก 2 วันเราจะวางแผนยังไงดี ก็วันแรกนะครับ ให้ดึงบาร์สูงครับ วันที่ 2 ก็คือดึงบาร์ต่ำนะครับ